สวัสดีครับวันนี้มาต่อกัน นะครับกับสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับสภาพใช้อย่างนี้สภาพใช้เลยนะครับ อย่างนี้สภาพใช้เลยนะครับเนื้อเป็นจ้ำๆแบบนี้นะครับ ใครดูใครชอบใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ชมนะครับ ลงกล้องให้ชมเนี่ยมันก็จะเห็นเนื้อหามวลสารชัดเจนขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้โอ้โหภาพสวยเลยนะครับอย่างนี้นะครับ นะครับ โอ้โห นี่คือให้ดูความสวยงามของพระนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมแล้วกันครับ ก็คลิปหนึ่งก็อยู่ประมาณสามนาทีสี่นาทีนะครับอยู่ที่ช่วงจังหวะ นะครับ นี่โอ้โห นะครับ ดูดูรอย นะครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ คือวัดระฆังนะครับพิมพ์วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับใครดูชอบก็ทักทายมาหลังไมค์ อืม โอ้โหอันนี้มีหูลางๆเห็นไหมครับมีประกันมีหูลางๆนะครับ วงแขนสวยงามนะครับ พระวัดระฆังเป็นพระที่สวยงามนะครับเป็นพระที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับโอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูไปทุก หัวจรดเท้าเอ่อ ด้านบนด้านล่างนะครับด้านบนด้านล่างนะครับ นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับด้านข้างก็โคตรสวยเลยตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างชัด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 เจนขึ้นนะครับ อ่าพูดติดตรงติดขัดเลยนะครับวันนี้ โอ้โห ดูดู ด้านบนนี้สวยงามมาก เป็นพระด้านบนเนี่ยเจอฝนนะครับเจอฝนเก่านะครับรอยฝนนะครับแบบนี้รอยฝนเก่านะครับเหมือนพระมีลงรักด้วยนะครับ นะครับ ก็จะให้ดูทุกซอกทุกมุมไปนะครับ ทางด้านบนด้านล่างนะครับประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ นี่คืออาชีพของผมครับ อ่า อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมกันนะครับดูภาพโดยรวมกันนะครับ ให้ดูความชัดเจนของพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ โอ้โหดูสิครับ มองอย่างนี้สวยงามจริงๆนะครับมองอย่างนี้สวยงามมากๆนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ พระสภาพผ่านการใช้นะครับสภาพผ่านการใช้ ดูนะครับที่ผมชอบด้านบน
ขายกล่องเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ด้านบนเลยนะครับ
ฮะ ยี่สิบบาทหมดเลยเหรอ
อ่ะ อ่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับสวัสดีครับ